ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวขาหมูนี่ฮั้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ผมได้มาทานเป็นประจำนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้ แวะเวียนผ่านเข้ามานะครับ เนื่องจากว่า ร้านนี้นะครับ ข้าวขาหมูนะครับเขาอร่อยมากเลยนะครับ จะมาจอดรถบริเวณด้านหน้าร้านหรือว่าด้านหลังร้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณด้านหลังร้านนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรา ผ่านมานะครับ ปกติถ้าหากว่าผมได้มีโอกาสเดินทางไป อีเกียนะครับขากลับก็จะแวะที่ร้านนี้เป็นประจำนะครับ นี่นะครับ ถ้าตอนกลางวันนะครับทางร้านก็จะขาย ข้าวขาหมูนะครับ แต่ถ้ากลางคืนก็จะขายเกาเหลาเนื้อตุ๋น แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ ถ้าหากว่าใครรับประทานข้าวขาหมูนะครับ ก็มีข้าวเปล่าที่เติมได้ไม่อั้นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหเต็มหม้อเลยนะครับ ตักได้ไม่อั้นเลยนะครับ ขนมหวานนะครับ มีลอดช่องด้วยนะครับ คุณพี่เจ้าของร้านบอกนะครับว่าลอดช่องก็ได้ทำเองนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ กลิ่นหอมเตะจมูกนะครับ เดี๋ยวเรา ไปลองดูที่โต๊ะกันเลยนะครับ
โดยปกติแล้วจะมีกะกลางคืนด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นถึงเที่ยงคืนแต่ช่วงนี้โควิดก็4
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โมงเย็น
นี่คือขาหมูที่อยู่ในหม้อขนาดใหญ่นะครับ ขาหมูร้านนี้นะครับ มีความอร่อยมากนะครับ ก็คือผมไปรับประทานที่หลายๆร้านมาแล้วนะครับ ซึ่งร้านนี้บอกได้เลยว่า ติดอันดับท็อปแน่นอนครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองรับประทานกันนะครับ หมูสะเต๊ะที่ เพิ่งปิ้งใหม่ ๆ เลยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ นี่นะครับให้เครื่องมาเยอะมากเลยนะครับ ดูน่ารับประทานใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นข้าวขาหมูนะครับ ที่ใส่ไข่นะครับ แล้วก็เติมข้าวได้ไม่อั้นเลยนะครับ มีการปิดภาชนะทุกอย่างไว้อย่างดีนะครับ นี่นะครับใครชอบเติมพริกเติมกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูข้าวขาหมูที่อยู่ในชามนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห น่ารับประทานมากเลยนะครับ ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ บางทีเนี่ย คนเดียวแทบไม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูไข่ดูนี่สั่งเป็นเนื้อหนังมานะครับ ห้ามพลาดนะครับ ถ้าหากว่าทานเสร็จแล้วต้องสั่งลอดช่องด้วยนะครับ